ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกตาดกวางสีนะครับ หลวงพระบาง สปป.ลาวครับ นี่ก็เป็นคณะทัวร์เรานะครับ เดินมาก็
มาดูรูปเร็ว
คงจะเมื่อยก็เลยนั่งพักกันนะครับ น้ำตกก็จะเป็นชั้นๆ ครับ น้ำจะสีเขียวนะครับ ครับ เป็นชั้นๆ ขึ้นไปข้างบน